เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ตอนการต่อต้านของเหล่าผู้แข็งแกร่ง
เป็นคนมีฝีมือการต่อสู้อย่างพวกแก พอเป็นสัตว์ประหลาดก็อาจเก่งขึ้นมานิดหน่อย
เป็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ พวกเราฮีโร่จะเป็นคู่ต่อสู้ให้แกเอง
สมกับเป็นฮีโร่จัดการมันเลย ย่า หนีแล้วพวกเรา
เผลอฆ่าไปแล้วเหรอเนี่ย
แค่หมัดเดียว
เป้าหมายวันนี้ไม่ใช่การฆ่าทุกคน ฉันเป็นตัวแทนจากสมาคมสัตว์ประหลาดโกเคสึ
โกเคสึอย่างนั้นเหรอ
ผู้ชนะ super fight ครั้งแรกอย่างนั้นเหรอ
ถ้ารู้จักเรื่องก็ง่ายขึ้น รู้ใช่ไหมว่าต่อต้านไปก็ไร้ประโยชน์
แต่ว่าเขาน่าจะถูกสัตว์ประหลาดฆ่าไปนานแล้วนี่นาแล้วทำไม
ใช่เมื่อก่อนฉันน่ะ แพ้ให้กับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเลยถูกพาไปที่ฐานของสัตว์ประหลาด แต่เจ้าพวกนั้นเสนอให้ฉันร่วมมือด้วย เพื่อให้ความทะเยอทะยานที่อยากครอบครองทุกสิ่งของฉันเป็นจริงขึ้นมา ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดก็สามารถข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปได้สิ่งที่มนุษย์ก้าวข้ามไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่าตัวฉันในตอนนี้มันต่างกับโกเคสึที่เป็นนักสู้ศิลปะการต่อสู้ ดีใจซะ ฉันมีของจะให้พวกแกด้วย กินเซลล์สัตว์ประหลาดนั่นซะ ถ้ากินจะได้กลายเป็นสัตว์ประหลาด ถ้าไม่กินก็ถูกฆ่า
สมาคมสัตว์ประหลาด พวกแกมีเป้าหมายอะไร แค่ทำลายแล้วก็ฆ่ามนุษย์งั้นเหรอ
ความจริงความรุนแรงเป็นความต้องการพื้นฐานของสัตว์ประหลาดแต่ว่าเป้าหมายที่เราต้องการไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเราต้องการขึ้นไปบนเวทีที่เหนือกว่านี้ ตอนนี้นั่งรอดูอยู่ตรงนี้เถอะความอ่อนแอของเผ่าพันธุ์มนุษย์ความอ่อนแอของจิตใจ
เลือกซะจะตายหรือเป็นปีศาจ
เฮ้ย อย่านะ
นี่มันสุดยอดเลยพลังและความรุนแรงมันล้นออกมาเฮ้ยเดฟ ตอนแข่งกล้ามาทำแบบนั้นกับฉันเหรอ เฮ้ย
มีพลังมหาศาลจริงๆ
เ
แค่คนธรรมดายังเติบโตได้ขนาดนี้น่าสนใจจริงๆถ้าเป็นฉันที่มียีนสุดยอดมนุษย์อยู่ล่ะ พลังสุดยอดต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ
โจเซ่นายด้วยเหรอ
ไม่ใช่แค่เสริมสร้างพลังร่างกายแต่ดูเหมือนข้อจำกัดด้านจิตใจก็ได้ปลดปล่อยด้วย นี่น่ะเหรอการเป็นสัตว์ประหลาดไหนลอง <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถฆ่าผู้ชายคนนั้นได้อย่างแน่นอนที่มอบความน่าอับอายให้กับฉัน จะทำให้เสียใจจนตายเอง
ก็ออกมาไม่เลวเลยนี่ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่มีด้วยสินะ เอาล่ะพวกสวะที่เหลือก็รีบกินเข้าไปด้วยสิ
เฮ้ย อวยชีวิตให้ฉันด้วยเบนบัส
เพื่อเอาชีวิตรอด
คุณฮามุคิจิ
เพื่อจะได้แข็งแกร่งขึ้น
โวเทนก็ด้วยเหรอ
รู้สึกเหมือนกับจะทำได้ทุกอย่าง
รู้สึกดีจริงๆ
ทุกคนเป็นสัตว์ประหลาดกันหมดแล้ว
แล้วจะทำยังไงดี
นี่เธอ ถ้าหากว่าฉันไล่พวกนั้นได้เนี่ยจะเดทกับฉันหรือเปล่าล่ะ เอาละตกลง มาระบายความเครียดจากรอบชิงชนะเลิศแถวนี้ดีกว่า
โอ้มีคนคิดจะต่อต้านด้วย ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ฉันจะกำจัดคนที่เป็นศัตรูกับสมาคมสัตว์ประหลาดซะ จัดการ
เจ้าโง่เป็นเพลย์บอยแต่ดันรักความยุติธรรมตอนนี้
ผิดแล้ว ในชีวิตที่รักสนุกของฉัน พวกแก เป็นตัวเกะกะเท่านั้น
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย อ้า เฮ้ นายนี่เก่งเหมือนกันนี่นะ
อืมเก่งเหมือนกันเหรอเป็นคำตอบที่ไร้สมองเสียจริงๆ
นั่นนั่นมันอะไรกันนะ
ตัดสินได้แล้วฉันจะสร้างโลกนี้ขึ้นมาใหม่ให้เฉพาะคนที่ฉันคัดเลือก พวกแกทุกคนไม่มีคุณสมบัติหายไปซะ
ฮะอ่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ หน่อยของแบบนี้ เฮ้ย
อะไรกัน
ถ้าเป็นการคัดเลือกของฉัน แบบนี้มันไม่ผ่านหรอกนะทำให้ฉันสนุกกว่านี้สิ
เจ้าโง่เอ้ย
เร็วมากมองไม่ทันเลย
หมัดร่างเงามืดพยัคฆ์ หมัดร่างเงามืดฟินิกซ์
สมแล้ว
เจ็บจริงๆไม่เลือดตกยางออกมานานแล้ว สุดยอดเลยนะพอเป็นสัตว์ประหลาดพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย
แกน่ะ น่าเสียดายนะที่ต้องฆ่าทิ้ง ถ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทันนะ หลังจากนี้ไปโลกจะเป็นของสัตว์ประหลาด และผู้แข็งแกร่งจะสามารถอาละวาดได้เต็มที่เข็นฆ่ายังมีอิสระจนพอใจ และโลกของความรุนแรง แกจะมีชีวิตอย่างสนุกได้ในฐานะสัตว์ประหลาด ไม่ใช่เรื่องแย่ใช่ไหมล่ะ
อ๋ออย่าบอกนะ
อย่างนี้นี่เอง ไม่ว่าโลกจะเป็นแบบไหนเราก็ใช้ชีวิตแบบสนุกได้อย่างไม่มีปัญหา เหรอ แต่แย่หน่อยนะ ยังไงฉันก็ไม่อยากที่จะมีหน้าตาที่น่าเกลียดอย่างแกหรอกนะ หมัดร่างเงามืดมังกรเหิน
เจ๋งเลย
ยะอะ
ถ้างั้นก็ตายซะ
สุนัขเฝ้ายาม
เจ๋งมากเลย
ขอบคุณนะ
เป็นผู้คุ้มครองเมืองคิวจริงๆด้วยอ่ะ
สมแล้วที่เป็นฮีโร่ระดับ เอส จริงๆ การโจมตีกระทันหันของสัตว์ประหลาดระหว่างล่า ตกใจกับความเร็วและพลังการต่อสู้ของหมอนั่น แต่ก็แค่นั้น แค่นี้ฉันรับมือได้สบายอยู่แล้ว สุนัขเฝ้ายาม คราวนี้ถึงคราวที่แกจะโดนฆ่า
นายเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะ
หมัดสายน้ำทลายหิน ไม่ได้ขอมือนะ หมอนี่ มีแค่พลังกับความเร็วจริงๆแต่ว่า เป็นสัตว์ประหลาดที่เกินคาดไปเยอะ
อะไร จบแล้วเหรอ ลุกขึ้น ภายในสามวิ สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
ดีดีต่อต้านให้ยิ่งกว่านี้
บ้าเอ้ยไม่สะเทือนเลยจะทำยังไงดี
ทางนั้นจะลงมือบ้างก็ได้นะ
ฮะ แบบนี้แย่นะ
นี่นี่อย่ามองทางอื่นสิ
เฮ้ย หักแล้วเหรอ
ไง เป็นอะไรไป ลุกขึ้นภายในสามวิ สาม สอง หนึ่ง
ยา หมัดร่างเงามืดพยัคฆ์ การการโจมตีสุดกำลังของฉัน แข็งแกร่งเหนือกว่าฉัน ในทุกๆด้าน นี่เหรอ สัตว์ประหลาด
อืม เอ้าพวกแก เหยื่อชั้นดีที่นานๆจะหาได้กินได้เลย เจ้าพวกนั้นเคยเป็นลูกศิษย์ของฉันปัญญาไม่ค่อยดีหลังเป็นสัตว์ประหลาดเลยสูญเสียสติไป
บ้าเอ้ย เอ้ย ขืนเป็นแบบนี้อันตรายแน่ นี่นาย ฉันกำลังแย่มาช่วยหน่อยสิ
สุยเร็ว พอเห็นรอบชิงฉันก็เข้าใจนายมันแข็งแกร่งกว่าฉัน ไม่ว่าดิ้นรนแค่ไหนฉันก็ชนะไม่ได้ ฉันยอมรับแต่ว่านาย ตอนนี้กำลังใกล้ตาย น่าขำนะ ฝึกจนอยู่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปแต่ว่าเอาชนะสัตว์ประหลาดไม่ได้
ถึงต้องมาร่วมมือกันยังไงเล่า
ตัดสินใจแล้ว ฉันเป็นสัตว์ประหลาดด้วยแล้วกัน แกก็อยู่ตายที่นี่ไปซะเถอะ ฉันทิ้งเป้าหมายการเป็นคนแข็งแกร่งฝั่งมนุษย์ไปแล้ว ต่อไปฉันคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้กินหมดเลยเหรอแกนี่โลภจริง
ๆอุปปาก ฉันจะทำให้แกพูดไม่ออกเดี๋ยวนี้แหละ
ฮึ ร่างกายรับไม่ไหวสินะ การเป็นสัตว์ประหลาดล้มเหลว เอาล่ะ เหลือแกคนเดียวแล้วสินะ
โรงพยาบาลสมาคมฮีโร่
ห้อง ไอ ซี ยู ข้างหน้า มีคนไข้ที่ขยับไม่ได้อยู่ ฮีโร่จะยอมถอยไม่ได้
ฮีโร่ยังไงก็ยังเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่กำลังจะถูกพวกเราสัตว์ประหลาดปกครองไง
ทุกคนหนีไปหมดแล้ว บางคนก็ถูกจัดการแล้วดีจังนะ ร้องโดยไม่ต้องสนสายตาคนอื่นได้ ไหน ขอฟังเสียงกรีดร้องหน่อย
งูขดรัด
ลูกเตะสายฟ้า เฮ้ย คุณสเน็ก แมสคุง ปลอดภัยเหรอ ทำไม กลับมาทำไมกัน มาช่วยไง
มาช่วยไง
ฮะ
พวกเราพออยู่ในชุดนี้แล้วไม่เหมือนเดิมนะ ชุดนี้สะท้อนกรงเล็บและเขี้ยวจะงอยปากของปีศาจออกไปได้เป็นชุดสำหรับต่อสู้
ฉันก็ใส่รองเท้าสายฟ้ามาแล้วด้วย เวทีที่จะแสดงฝีมือของเรามันต่อจากนี้ไงล่ะ
แต่ศัตรูมีสามตัว ฝากจัดการตัวหนึ่งได้หรือเปล่า
ได้ ช่วยได้เยอะเลยนะ ขอบคุณมาก
แทงทบแท็กแท็กเข้า
สมแล้วเป็น tackle ที่เยี่ยมมาก
ไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามก็อย่าฝืนเลย ยืนไหวไหม มูเมนไรเดอร์
ฮะ ไหวแน่
ดีละขายังขยับได้เอาละหนีกันเถอะ ตั้งท่าอะไรกันอีกทั้งสองคน
พวกเราจะถ่วงเวลาให้
ใช้เวลาตอนนี้หนีไปซะบ้าไปแล้วเหรอไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยนะทั้งสองคนฝีมืออ่อนกับฉันอีก จริงเหรอ ไม่กลัวเลยเหรอ ฮะเออเออเออฮะเออฮะฮะฮะ ฮะ นี่เป็นโอกาสสุดท้าย หนีหนีหนี หนี ฮะ
คิดจะหนีไปไหน ความสนุกมันต่อจากนี้ตั้งหาก
โอ้เจ้านี่ได้แจ็คพอตเลยนะ ดูท่าทางระดับภัยพิบัติ คงมังกรเท่าฉัน
<laughs> แน่นอนสิ โอ้ยังลุกขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอ
เป้าหมายแรกของเรา ให้พวกสัตว์ประหลาดอาละวาดทำให้มนุษย์ได้รับรู้อันตรายจากเราส่วนนี้สำเร็จด้วยดีครับไม่มีดินแดนสงบสุขอีกแล้ว ทุกที่เต็มไปด้วยความกังวลและหวาดกลัวแล้วเป้าหมายที่สองลักพาตัวคนที่สามารถเป็นตัวประกันต่อรองกับฮีโร่ได้อันนี้ก็สำเร็จด้วยดีครับเราลักพาตัวลูกชายของผู้บริหารมาแล้วเป้าหมายที่สามของเราเปลี่ยนมนุษย์เป้าหมายเป็นสัตว์ประหลาดอันนี้ก็เรียบร้อยครับเนียสไปโจมตีที่คุกทำให้นักโทษที่มีโทษร้ายแรงเป็นสัตว์ประหลาดกำลังมุ่งหน้ากลับมาครับโกเคสึก็ทำให้ผู้มีศิลปะการต่อสู้เป็นสัตว์ประหลาดเราคงคาดหวังกับกำลังรบได้สูงนะครับเอ๊ะ เจ้าโกเคสึ ยังเหรอ
นี่โกเคสึกลับมาได้แล้วถ้าระดับ S มาหลายคนถึงจะเป็นแกก็จะแย่เอานะ
ฮึมอย่ามาดูถูกกัน แต่ก็หมดธุระแล้วล่ะ เฮ้ยเด็กใหม่
ฮะ
ฉันจะพาไปที่ฐานตามมา
อืมอย่ามาคิดออกคำสั่งกับท่านบาคุสันคนนี้
นี่ ฟังให้ดี สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งกว่าแกและฉันยังมีอีกหลายตัว อย่าได้ใจมากนัก ตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดกลับกันหมดแล้ว พวกฮีโร่ระดับเอสกำลังไปจัดการสัตว์ประหลาดที่เหลืออยู่ แกคิดจะทำอะไรคนเดียวไม่ไหวหรอก ฉันเตือนแกแล้วนะ ไปก่อนล่ะ ที่เมืองร้างรอบนอกของเมืองแซด พวกเราอยู่ที่นั่น
ได้ยินไหมสุยเร็ว มันบอกมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมด น่าขำจริงๆหมัดของเจ้านั่นทำให้ฉันเป็นบ้า เลิกเลิกเลิกอยากเป็นคนที่แข็งแกร่ง
นี่ บาคุซัน ฉันไม่คิดจะสู้อีกแล้ว ขอร้อง ช่วยปล่อยฉันไว้แบบนี้
สุยเร็ว ฉันน่ะ
หยุดนะ
ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่ามากที่สุดในโลกเลย
เอ้ยเอ้ย
ฉันอยากได้ความแข็งแกร่งเพราะแบบนี้แหละ ตอนที่ถูกปลดปล่อยฉันรู้สึกดีที่สุด เอาไปอีกข้างหนึ่ง สุยเร็วคนนั้นส่งเสียงกรีดร้องเป็นด้วยเลย น่าเสียดายนะที่ฉากแบบนี้ไม่มีใครเห็นน่ะ ความหนุ่มพรสวรรค์ความดังเงินผู้หญิงและอิสระ ได้ทุกอย่างหมดแบบนี้ไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ <laughs> ลิ้มรสนรกจากความอวดดีที่ผ่านมาของแกก่อนแล้วค่อยตาย น่าสมเพชจังนะแชมเปี้ยน
ใครก็ได้ช่วยฉันที สัตว์ประหลาดที่นี่มีสัตว์ประหลาดอยู่ มีใครอยู่บ้างไหม ฉันโดนสัตว์ประหลาดเล่นงานอยู่ ขอร้อง ฮีโร่ใช่แล้วฮีโร่ถ้าได้ยินช่วยมาทางนี้หน่อยฮีโร่มาช่วยผมด้วยสัตว์ประหลาดมันอยู่นี่ฮีโร่ ช่วยฉันด้วยสัตว์ประหลาดมันอยู่นี่ฮีโร่
เสียงของแกส่งไปไม่ถึงใครหรอกนะ ฮีโร่ไม่มาหรอก แกต้องตาย
เจ้าตัวแบบนี้ไม่มีใครเอาชนะได้ ไม่ว่าจะมีฮีโร่ที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าขอร้อง ช่วยลุกขึ้นมาทีจะได้ไหม คนเราตอนที่ตกสู่ความมืด ก็จะโหยหาแสงสว่างอยู่เสมอ ต่อให้แสงนั้น จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม หรือว่าแทบจะมองไม่เห็น ขอแค่ยังมีแสงอยู่เท่านั้น ความหวัง
นี่แหละเรียกว่าความสิ้นหวังล่ะ <laughs> นี่แกเป็นใคร
คนที่ทำงานเป็นฮีโร่ ฉันได้ยินเสียง ขอให้ช่วยแล้วซุยริว เก่งมากที่ทนมาได้ถึงตรงนี้ ที่เหลือฉันจัดการเอง